จ้า สวัสดีเด้อจ้า มื้อนี้มาเยี่ยมสวนพี่สาวค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ น้องสาวกำลังเก็บผักค่ะ ไปลงไปข้างล่าง พุ้นนะคะ ชมบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือเป็นบ้านของพี่สาวเด้อค่ะเด้อ เพิ่นดูดูค่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ปลูกไว้ค่ะ พากันมาเก็บผักบ้านเพิ่นค่ะ มื้อนี้ เด้อค่ะเด้อ ชมไปนำกันค่ะ เห็นบ่คะ แปลงผักค่ะ เกษตรพอเพียงเพิ่นค่ะ เห็นบ่คะ ชมนะคะ ป้า คะน้าค่ะ อันนี้เพิ่นก็เอาออกไปแน่แล้วค่ะ เพิ่นส่งตลาดแล้วค่ะ เพิ่นกำลังปลูกใหม่ค่ะ สลัดค่ะ ผักหอม โอ้ ผัก อันนี้เขาฮ้องอีหยังก่อนนี่คือป้าสำ คะน้าอีหยังที่เป็นดอกหั่นบ่ โอ้ นะคะ เบี้ยผักอีตู่หรือเบี้ยใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ยายสังก็สิมาขอนำเพิ่นไปปลูกนี่ล่ะค่ะ ค่ะ พุ้นนะคะ เพิ่นกำลังเก็บถั่วพุ้นนะคะ โอ้ย พุ้นนะคะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เห็นบ่คะ สลัดค่ะ สลัดอีหยังเนาะ อันนี้แดงๆ นี่เนาะ ยายสังสะออนเลยค่ะ มาเบิ่งบักถั่วค่ะ บัดนี้มาเบิ่งถั่วนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ สองพี่น้องกำลังเก็บถั่วค่ะ นะคะ ว้า คือมาเก็บถั่วหลายค่ะ ยายสังเก็บถั่วกับเอ้ยก็เด้อค่ะเด้อ อุ้ย คือมาสะออนแท้ บักถั่วอีหยังเนาะนี่